ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับครอบครัวฟอร์ดทุกท่านนะคะวันนี้นะคะกุ้งได้มีโอกาสนะคะมารีวิวนะคะรถให้ลูกค้าได้ดูนะคะวันนี้นะคะแตกต่างจากวันอื่นๆนะวันนี้กุ้งไม่ได้มารีวิวในส่วนของตระกูลของ Ranger นะคะวันนี้กุ้งมารีวิวในส่วนของรถ7ที่นั่งนะคะชื่อรถรุ่นของเขาก็คือ Everest นะคะตัวนี้เป็น Everest Sport นะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ากุ้งได้แต่งชุดแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะซึ่งชุดแต่งวันนี้นะคะก็คือกุ้งก็จัดเต็มให้เหมือนเดิมนะคะชุดแต่งทุกตัวเนาะตัวนี้ออกมา ตัวแรกนะคะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้านะคะกระจังหน้าตัวนี้นะคะกุ้งเปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้าของมัสแตงนะคะมาพร้อมไฟนะคะ3ดวงตรงนี้นะคะเวลาลูกค้าเปิดประตูนะคะหรือว่าเปิดไฟนะคะมันจะเห็นนะคะ แล้วตัว ม้านะคะตัวมัสแตงตัวนี้นะคะจะเป็นสีเงินเนาะเพื่อที่มันจะได้ตัดกับตัว กระจังสีดำนะคะชุดแต่งวันนี้นะคะกุ้งแต่งให้ลูกค้ามันจะออกเป็นสีดำเงาหมดเลยนะคะเพราะว่ารถลูกค้าเป็นรถสีขาวนะคะสีขาวเงานะคะกุ้งก็เลยจะแต่งเป็นชุดแต่งที่เป็นสีเงาให้เนาะมันจะได้ดูสวยและดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะตัวคำว่า Everest นะคะอะคริลิก Everest ตัวนี้นะคะติดมาจากโรงงานนะคะตัวนี้ติดมากับตัวรถคู่ตัวรถเลยนะคะติดมาจากโรงงานเลย เป็นสีดำนะคะตัดกับสีขาวนะคะจะได้สวยงาม ตัวถัดมานะคะตัวนี้นะคะ ตัวกันชนหน้าทั้งหมดนะคะตัวนี้กุ้งครอบนะคะเป็นกันชนหน้าของตัว Victor ให้นะคะตัวนี้เป็นกันชนหน้าของ Victor ก็คือจะเป็นเหมือนเดิมดำเงานะคะตัดกับสีขาว มันตัดกับสีรถนะคะ เพื่อจะให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ตัวไฟนะคะตัวไฟตัวนี้กุ้งเปลี่ยนให้นะคะก็คือกุ้งจะใส่เป็นในส่วนของไฟมัสแตงนะคะเป็นจะมีไฟ3ขีดนะคะที่เรียกว่าครีบฉลามนะคะจะไล่สีให้เวลาลูกค้าเปิดไฟผ่าหมากนะคะเปิดไฟเลี้ยวนะคะตัวนี้จะไล่ไฟให้แต่ถ้าเวลาลูกค้าเปิดไฟธรรมดาตัวไฟนี้ โคมไฟจะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ตัวไฟ daylight ตัวนี้ก็จะ เป็นสีขาว นะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ เรามาดูด้านข้างกันนะคะว่ากุ้งได้แต่งอะไรให้บ้างนะคะด้านข้างนะคะตัวนี้กุ้งได้ติดของตัวซุ้มล้อนะคะตัวนี้เรียกว่าตัวซุ้ม3นิ้วนะคะซุ้มล้อ3นิ้วเป็นแนบกับตัวรถเลยนะคะเหมือนเดิมก็คือที่กุ้งบอกก็จะเป็นสีดำเงาเนาะเพราะว่ามันจะเข้ากับสีดำสีขาว นะคะสีขาวมุกตัวนี้ได้อย่างสวย แม็กยางนะคะแม็กยางนะคะตัวนี้จะเป็นแม็กเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขอบ 20 นะคะแล้วก็ยางจะเป็นยางของ กู๊ดเยียนะคะตัวนี้แม็กยางตัวนี้มาพร้อมกับคู่กับตัวรถเลยนะคะมันจะเกาะถนนแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ดีนะคะตัวครอบโลโก้แก้มนะคะตัวนี้โลโก้แก้มนะจะขึ้นว่า Everest นะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวของ Everest นะคะไฟเลี้ยวมันจะอยู่ตรงกระจกนะคะมองเห็นได้อย่างชัดเจน มาดูด้านบนกันนะคะด้านบนนะคะหลังคานะคะกุ้งแรปเป็นสีดำด้านให้ลูกค้า กันศาสตร์ค่ะกุ้งติดให้นะคะแล้วก็ตัวราวหลังคา โอเค แล้วตัวนี้นะคะกุ้งติดเป็นตัวครอบนะคะตัวเบ้ากันรอยมือจับนะคะเพราะเวลาจับจะ ไม่ทำให้รถมีรอยได้นะคะโอเค มาดูด้านหลังกันนะคะด้านหลังนะคะด้านหลังเนาะตัวนี้กุ้งติดไฟให้ลูกค้าด้วยนะคะเวลาลูกค้าเหยียบเบรกนะคะไฟมัน จะวิ่งนะคะเป็นEV EL เป็น Everest นะคะมันจะวิ่งให้นะคะเวลาเราเหยียบเบรก แล้วก็ ตัวกันชนด้านหลังนะคะตัวนี้ก็เป็นชุดของ Victor นะคะก็คือตัวนี้คือกุ้งติด ตัวสเกิร์ตตัวกันชนเป็น Victor ทั้งหน้าและหลังเลย ท่อนะคะท่อตัวนี้นะคะมี4ตัวแต่จะเป็นท่อหลอกนะคะก็คือจะเป็นท่อจริงแค่หนึ่งท่อนะคะนอก3ท่อนั้นจะเป็นท่อหลอกเนาะแล้วตัวนี้นะคะตัว Everest Sport เขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย เป็นไงบ้างคะ ครบเซตครบชุดแล้วนะคะสำหรับชุดแต่งของ Everest Sport ตัวนี้นะคะ ตัววันนี้นะคะกุ้งก็ได้รีวิวชุดแต่งเนาะครบหมดแล้วเนาะอยากให้ลูกค้านะคะ ช่วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อที่จะให้กุ้งได้รีวิวนะคะได้มีกำลังใจในรีวิวในการตัดคลิปในการ รีวิวคลิปชุดแต่งนะคะต่อไปคลิปต่อไปให้ลูกค้าลงให้ลูกค้าดูกันนะคะช่องทางติดต่อกุ้งนะคะก็คือจะเป็น เดี๋ยวกุ้งจะแปะเบอร์โทรนะคะแล้วก็ ID Line ไว้นะคะ สอบถามมาได้ค่ะไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะสามารถออกรถได้ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะหาบเล่แผงลอยหรือว่ามีร้านนะคะพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเพียงแค่ทักเข้ามานะคะไม่ทักไลน์ก็โทรเข้ามานะคะเดี๋ยวกุ้งให้คำปรึกษาดันทุกเคสนะคะแล้วกุ้งยังมีนะคะบริการให้ไฟแนนซ์ไปรับเอกสารถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะตัวนี้รับเอกสารไม่พอนะคะ เรื่องผ่านแล้วกุ้งส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะถ้าลูกค้า เพียงแค่ลูกค้านะคะ ทักไลน์กุ้งมาเนาะค่ะวันนี้นะคะ กุ้งจบการรีวิวเพียงแค่นี้เพราะเดี๋ยวกุ้งต้องไปส่งรถลูกค้านะคะ ฝากนะคะเน้นย้ำเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กุ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ้งได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ